สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาลองมาเจาะลึกเรื่องที่อาจจะดูเป็นเรื่องเอกสารธรรมดาธรรมดานะครับ แต่จริง ๆ แล้วสำคัญมากในระบบราชการไทย ก็คือเรื่องระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรี ว่าด้วยงานสารบรรณพศ 2526 นี่แหละครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็มาจากตัวระเบียบเลยนะครับ มาดูกันครับว่าระเบียบนี้เขาวางกรอบเรื่องเอกสารราชการไว้ยังไงบ้าง
ค่ะ คือระเบียบฉบับเนี้ยจริง ๆ ก็ใช้มานานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ 1 มิถุนายน ปี 2526 เลยค่ะ ถือว่าเป็นเหมือนแม่บทหลักเลยนะคะ ในการจัดการเอกสารราชการทั้งหมดแทนที่ระเบียบเก่าๆ ไปเลย
ครับ แล้วคำว่างานสารบรรณที่ระบุในนี้เนี่ย มันหมายถึงแค่การพิมพ์เอกสารหรือเปล่าครับ หรือว่ากว้างกว่านั้น
อ๋อไม่ใช่แค่นั้นเลยค่ะ คือมันกว้างมาก จริง ๆคำว่างานสารบรรณเนี่ยครอบคลุมตั้งแต่การจัดทำ การรับ การส่ง การเก็บรักษา การยืม จนถึงการทำลายหนังสือหรือเอกสารราชการเลยค่ะ
โห ครบวงจรเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นกระบวนการทั้งหมดเลยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แล้วหัวใจหลักจริง ๆ ของระเบียบนี้คืออะไรครับ เขาแบ่งประเภทเอกสารราชการไว้ยังไงบ้างครับ
หลักๆ เลยนะคะ ระเบียบนี้แบ่งหนังสือราชการออกเป็น 6 ประเภทใหญ่ ๆ ค่ะ
6 ประเภทเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถ้าเอาที่แบบว่าเห็นภาพชัดๆ แล้วก็ใช้บ่อยๆ นะคะ ก็คงจะเป็นคู่ของหนังสือภายนอกกับหนังสือภายในค่ะ
อ๋อสองอย่างนี้ต่างกันยังไงครับ
ค่ะ หนังสือภายนอกนะคะ อันนี้จะใช้ติดต่อระหว่างส่วนราชการด้วยกัน หรือว่าติดต่อกับหน่วยงานภายนอก หรือแม้กระทั่งบุคคลภายนอกเลย ก็จะมีความเป็นทางการสูงมาก ต้องใช้กระดาษตราครุฑค่ะ แสดงถึงความเป็นทางการเป็นหน้าเป็นตาของหน่วยงานเลย
เข้าใจครับ เหมือนเป็นจดหมายทางการออกไปข้างนอก
ใช่ค่ะ ส่วนหนังสือภายในเนี่ยก็ตามชื่อเลยค่ะ ใช้ติดต่อกันภายในกระทรวงทบวงกรม หรือว่าในจังหวัดเดียวกัน รูปแบบก็จะกระชับกว่า ไม่ต้องมีพิธีรีตองมากเท่าหนังสือภายในค่ะ ใช้เป็นกระดาษบันทึกข้อความ
อ๋อ เพื่อความรวดเร็วในการสื่อสารภายในหน่วยงานเอง
ถูกต้องค่ะ ลดขั้นตอนลงไปเยอะเหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ การแยกระดับความเป็นทางการนี่สะท้อนวิธีทำงานเลยนะครับ แล้วนอกจาก 2 ประเภทนี้ มีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ ก็จะมีอีก 4 ประเภทนะคะ อย่างเช่น หนังสือสั่งการ อันนี้ก็จะเป็นพวกคำสั่ง ระเบียบ ข้อบังคับ ที่ผู้บังคับบัญชาใช้สั่งการลูกน้อง
ครับครับ
แล้วก็มีหนังสือประชาสัมพันธ์ค่ะ พวกประกาศ แถลงการณ์ข่าวสารต่างๆ ที่ต้องการแจ้งให้ทราบโดยทั่วไป
อ๋อ อันนี้สำหรับแจ้งข้อมูลเยอะ
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีหนังสือประทับตราค่ะ อันนี้จะใช้ในกรณีที่ไม่ใช่เรื่องสำคัญมากนะคะ ใช้ตราประทับแทนการลงชื่อเลย เช่น ขอรายละเอียดเพิ่ม ส่งสำเนาเอกสาร หรือตอบรับทราบเรื่องง่าย ๆ นะคะ
ๆ ครับ
สุดท้ายก็คือหนังสือที่เจ้าหน้าที่ทำขึ้นหรือรับไว้เป็นหลักฐานในราชการค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังสือรับรองต่างๆ รายงานการประชุม หรือว่าบันทึกข้อความ บันทึกความเห็นอะไรแบบนี้ค่ะ ที่ใช้เป็นหลักฐานยืนยันได้
โอ้โห แสดงว่าทุกประเภทนี่มีรูปแบบมีโครงสร้างที่กำหนดไว้ชัดเจนมากเลยสิครับ เพื่อให้เป็นมาตรฐานเดียวกันหมด
ใช่เลยค่ะ นั่นคือหัวใจสำคัญเลยค่ะ คือความเป็นมาตรฐานทำให้ไม่ว่าใครจะทำหรือหน่วยงานไหนทำก็จะออกมาในรูปแบบเดียวกัน ตรวจสอบย้อนหลังได้ง่าย มีหลักฐานชัดเจน
ดูเป็นระบบมากเลยครับ
ค่ะ แต่ถึงแม้จะเป็นระเบียบที่ออกมาตั้งแต่ปี 2526 นะคะ ก็ไม่ใช่ว่าจะเก่าคร่ำครื้อไปเลย คือเขาก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะคะ เพื่อให้รองรับระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ด้วย
อ๋อ มีการปรับตัวให้เข้ากับยุคดิจิทัลด้วย ดีเลยครับ
ใช่ค่ะ แสดงว่าก็พยายามปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เหมือนกันค่ะ
การปรับตัวนี้สำคัญจริง ๆ ครับ และนอกเหนือเรื่องชนิดของเอกสารแล้ว เรื่องกระบวนการจัดการล่ะครับ เช่นการรับ การส่ง การเก็บเอกสาร ระเบียบนี้ว่าไว้อย่างไรบ้างครับ
อ๋อ อันนี้ก็เป็นอีกส่วนที่สำคัญมากเลยค่ะ ระเบียบนี้กำหนดขั้นตอนเรื่องการรับส่งหนังสือไว้ค่อนข้างละเอียดเลยค่ะ ในหมวด 2 แล้วก็มีเรื่องการเก็บรักษา การยืม แล้วก็การทำลายหนังสือในหมวด 3 ด้วย
มีขั้นตอนยังไงบ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อย่างเช่น เวลาเรารับหนังสือเข้ามา ก็ต้องมีการลงทะเบียนรับ มีการประทับตรารับหนังสือ ระบุวันที่รับ เวลาส่งออกก็ต้องมีทะเบียนส่งเหมือนกันค่ะ หรืออย่างการเก็บรักษา ก็จะมีการกำหนดอายุการเก็บของหนังสือแต่ละประเภทไว้เลย ว่าเรื่องแบบนี้ต้องเก็บกี่ปี เรื่องไหนเก็บตลอดไป เรื่องไหนพอครบกำหนดแล้วก็ทำลายได้ตามขั้นตอนอะไรแบบนี้นะคะ
ฟังดูแล้ว ทุกขั้นตอนต้องมีการบันทึก มีการควบคุมต้องการความเป๊ะมาก ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ จุดประสงค์หลักก็คือต้องการสร้างระบบที่มันตรวจสอบได้ ป้องกันเอกสารสูญหาย หรือว่าการจัดการที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งก็เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะสำหรับงานราชการที่ต้องอาศัยความน่าเชื่อถือ
ครับ เข้าใจได้เลยครับ
แต่แน่นอนค่ะ ความละเอียดแบบนี้บางทีก็อาจจะถูกมองว่าทำให้เกิดความล่าช้าได้เหมือนกันในบางสถานการณ์ปัจจุบัน
พอจะเห็นภาพรวมแล้วครับว่า ระเบียบสารบรรณปี 2526 ฉบับนี้เนี่ยเป็นเหมือนพิมพ์เขียวจริง ๆ นะครับ ที่วางกรอบการทำงานเรื่องเอกสารของราชการไทยไว้อย่างละเอียดมากๆ ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลย
ใช่เลยค่ะ เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญมาก และเมื่อเรามองจากบริบทปัจจุบันนะคะ ที่การสื่อสารหรือการทำงานมันต้องการความรวดเร็ว ความคล่องตัวที่สูงมากๆเลย ก็อาจจะเกิดคำถามที่น่าสนใจให้เราไปคิดต่อได้นะคะว่า โครงสร้างที่เป็นระบบ มีแบบแผน มีขั้นตอนที่ชัดเจนมากๆ แบบนี้เนี่ย มันจะยังคงส่งเสริมประสิทธิภาพการทำงานของหน่วยงานราชการในยุคดิจิทัลได้ดีแค่ไหน หรือว่ามันอาจจะกลายเป็นความท้าทายที่หน่วยงานต้องหาทางปรับสมดุลกันต่อไป ระหว่างความเป็นระเบียบแบบแผน กับความต้องการความคล่องตัวในการทำงานนะคะ
เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ว่าจะปรับตัวกันต่อไปยังไงในอนาคตนะครับ
ค่ะ ก็น่าติดตามดูต่อไปค่ะ